เรื่องจังหวะครับ เพลงนี้มันไม่ใช่สี่มันเป็น6-8มันแบบ ต้องนับจังหวะแบบ ยังไงดีอะ น้องถึงจะเข้าใจ
ต้องซ้อมเยอะ
ซ้อมมาเยอะฟังเพลงมาเยอะครับ เมื่อกี้ที่เข้าไม่ถูกเป็นเพราะว่าเรานับ subdivide ข้างในไม่ได้ใช่ปะเราไม่ได้นับตามใช่ปะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1เพลงมันเป็นนับมันต้องนับแบบนี้ ก็ คงจะเป็นเรื่องเดียวหรอก ที่คอมเมนต์ ครับ
ของพี่นะคะ เรื่องจังหวะพี่ว่า ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่ก็อาจจะเข้าไม่ถูกเพราะว่าพี่ไม่ได้ยินเสียงดนตรีเท่าไหร่อาจจะเข้าใจแบบเรื่องสถานที่อะไรอย่างนี้แต่ว่าที่อยากจะให้แบบกลับไปทำการบ้านเพิ่มก็คือ เราสามารถร้องเสียงดังได้แต่เรา ทำไมบางทีเราร้องดังได้บางทีเราร้องแล้วมันหลุด เราอาจจะไม่รู้ตัวตอนเราที่ร้องได้เราก็ไม่รู้ว่าเราร้องยังไงมันถึงร้องได้อ่าฮะ อันนี้ก็คือ หนูสามารถร้องเสียงดังได้มันแข็งแรงนั่นแหละแต่ว่า อยากให้ออกกำลังกายเยอะๆอาจจะว่ายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เพราะว่าเรามีพลังเสียงแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถคุมได้ control มันไม่ได้ก็ออกกำลังกายเยอะๆก็ช่วยได้ค่ะแล้วก็จะทำให้การร้องมัน smooth มากขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
It was a very hard song, but I think that you have a very beautiful voice. And just don't forget to sing all of the words. And there's a few words, same with before, TH, there, and passion, and much. But otherwise, very good job.
ร้องชัดๆ
สำหรับครูจินตนานะคะ ครูรู้ว่าวันนี้สุขภาพหนูไม่เต็มร้อย นะคะครูดูแล้วว่าสุขภาพไม่เต็มร้อยแต่พลังเสียงหนูมีนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝึกเยอะๆฟังเยอะๆแล้วทุกอย่างก็จะเป็นของเรานะคะสู้ไปต่อนะคะขอบคุณจ้าเป็นกำลังใจจ้ะ